ไปเดี๋ยวไปดูกันว่ารถพี่กับรถพี่นัทเนี่ยใครที่มันจะถึงฝั่งฝันก่อนกัน
ใครที่มันจะถึงฝั่งฝันก่อนกัน
เอาไว้ โอ้ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car ครับผมทุกคนวันนี้มีเรื่องตื่นเต้นตื่นเต้นสนุกสนุกจะมาทำให้ทุกคนดูอีกแล้วครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะวันนี้เราอยู่ที่บ้านไร่เขาปลาแปบครับอาณาจักรออสนั่นเองและอะไรรู้ไหมประเด็นวันนี้เลยนี่ โอ้โหเป็นไงประเด็นวันนี้คือน้องยิ้มมันขุดหลังไร่ให้เป็นสนาม offroad ครับทุกคนโอ้โหเป็นไงพอบอกว่าขุดหลังไร่ให้เป็นสนาม offroad อะดรีนาลีนนี่มันหลั่งเลยนะสำหรับคนที่เล่น offroad อย่างเรา
ฉันใช้ชีวิตทีละหนึ่งส่วนสี่ไมล์
วันนี้พี่ก็เลยจะเอารถเนี่ยเปิดปฐมฤกษ์ที่สนามใหม่ที่บ้านไร่เขาปลาแปบสักหน่อยแต่รถเราอะไม่ได้เอามาแต่เราเอารถคันนี้มาครับ
Nice.
โอ้โห วันนี้เราเอา D-Max ลูกรักของพี่เจี๊ยบมาทำไงได้ครับอะดรีนาลีนมันหลั่งแล้วเรายอมไม่ได้แล้วเดี๋ยววันนี้ขอเปิดปฐมฤกษ์ในการวิ่งสนามครั้งแรกของที่บ้านไร่เขาปลาแปบหน่อยมันก็เลยต้องทำการทดลองครับวันนี้ว่ารถของเราเนี่ยที่เป็นขับสองเนี่ยมันสามารถขึ้นได้ไหมไอ้บ่อที่เราทำเนี่ยเพราะว่าเราไม่เคยทำสนามกันมาก่อนเลยมาดูที่ว่าเราทำสนามมันครั้งแรกเนี่ยมันจะง่ายเกินไปไหมหรือมันจะยากเกินไปไหมนะครับทุกคนรอครับอดใจรออีกแป๊บ
ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย
ไปครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าสนาม offroad ที่เราทำจะง่ายหรือยากจะขึ้นได้ไหมก่อนไปครับฝากไว้ด้วยครับน้ำยา Crazy Car ครับผมสั่งซื้อกันได้ที่เพจ Crazy Car มีน้ำยาเคลือบสีน้ำยาเคลือบยางน้ำยาขจัดคราบนะครับสนใจไปสั่งได้ในเพจ Crazy Car ครับ พร้อมครับทุกคนตอนนี้สนาม offroad สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พาไปดูสนามหรือยัง
ไม่ต้องดูเพราะว่าดูในช่องยิ้มน้อยกันไปแล้วใช่ไหมล่ะ
ไม่ต้องดู
โบโยยิ
เอาโบโยชิเหรอ
โอเค
อืม
ดูในโบโยชิกันไปแล้วใช่ไหมล่ะวันนี้เดี๋ยวมาดูตอน test เลยดีกว่า
พาไปดูหน่อยดีกว่า
Okay.
คือมันง่ายมันง่ายมัน
มั้ง
มันมันเออ
ไม่ยากหรอกขับสองก็ลงได้
ใช่และที่สำคัญนะตอนแรกว่าจะลงแข่งแค่คันเดียวมันก็ไม่สนุกเพราะว่า
แล้ว
อืม
สนามแข่งรถ
ใช่
มันมีคู่แข่งครับ
ใช่
ไม่ใช่ใครที่ไหน
ต้องมีเดิมพัน
คนขับแมคโคร
คนขับแมคโคร
อ๋อ
มามาพี่นัทเอาด้วย
ของรางวัลก็คือ
อะไรครับ
น้ำเป๊ปซี่ขวดหนึ่ง
ไอ้เหี้ยจะคุ้มค่ารถพังไหมเนี่ยไอ้เหี้ยจะคุ้มค่ารถพังไหมเนี่ย
น้ำเป๊ปซี่ขวดหนึ่ง
ตอนแรกคนขับแมคโครคิดว่าจะขับอย่างเดียว
อืม
คงเห็นแล้วเสี้ยน
เซียน
ทนไม่ไหวจริงๆ
รีบตักหน้าดูเลย
เอา
ไม่ได้เล่นเดี๋ยวไม่ได้เล่นไม่เล่น
เอาเดี๋ยวไม่ได้เล่น
ไม่มีดึงถอยนะครับ
ก็เดินหน้าอย่างเดียว
เดินหน้าอย่างเดียวนะครับ
ได้ครับได้ครับดู
เออกัน
Okay.
ดิว่าใครจะแหก
กันชนกันชนหลุดไม่ไม่ไม่มีปัญหานะครับ
ไม่นับนะ
ไม่นับ <laughs> ตรงนี้แหละ
ไม่นับไม่นับ
นี่ดูทุกคนอ่ะพี่ชาติลองพี่ชาติลองเดินลงไปดิ
บักเขาให้
นี่ค่ะทุกคน
อันเนี้ย
เห็นไหม
ได้หรือเปล่า
ไม่เป็นไรเอาอารมณ์รวยให้ก็ได้เอาดึงถอยก็ได้ดึงถอยก็ได้
เท่าที่ได้
เพราะว่ารถมันขับสองทั้งสองคน
ใช่เพราะว่ารถพี่เป็น D-MAX ขับสอง
ไม่ใช่ไม่ใช่คาริเบียนนะพี่
รถพี่นัทก็เป็นวีโก้ขับสอง
ใช่
อ๋อ
แต่พี่ขี้โกง
อะไรเหรอ
ยางพี่เป็นยาง mud terrain ยางเขาเป็นยางถนนดำ
อ๋อก็ต่อให้ไง
อืมก็ต่อให้ก็ก็โกงเขาไง
อย่างนี้ไม่ยุติธรรม
ไม่ถูกนะอย่างนี้คนใต้ร้อยแรงนะ
ไปเดี๋ยวไปดูกันว่ารถพี่กับรถพี่นัทเนี่ยใครที่มันจะถึงฝั่งฝันก่อนกัน
ใครจะ
ฝั่งฝันหรือถึงหรือถึงอู่
ทำไมยิ้มเริ่มแห้งแล้วตอนแรกก็ปีนฟ้าเนี่ยตอนนี้ยิ้มเริ่มแห้ง
เอากูว่างานเนี้ยงานเหมาอะเอาไปซ่อมรถหมดนะ
ไปครับทุกคน
โอเค
ไปเดี๋ยวพี่ลงเป็นคันแรกเลยไม่ต้องยิ่งชุ่มหรอกเดี๋ยวลงให้ก่อนเลย
นี่นะคะบอกเลยว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไร่นะคะอาณาจักรออสนะคะนี่ข้างๆดงผักของแม่พี่โบเลยนี่นะคะถอนหญ้าไปด้วยก็เชียร์ไปด้วยโอ้โหเป็นไงเบิ้ลผูด้วย เออเบิ้ลผูด้วยโอ้โหมาแล้ว ใจเย็น ใจเย็น
ไม่ต้องรีบต้องร้อน
ไอ้น้องใจเย็น
เอาแล้วเอาแล้วนะคะ พร้อมเปล่าเดี๋ยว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  พร้อมเปล่าเนี่ย
ติดแล้วยังไม่ทันลงเลย
พร้อมเปล่าเนี่ย
ติดแล้วยังไม่ทันลงเลยติดแล้วยังไม่ทันลงเลย
คนอ่อนไหว กำลังใจสำคัญที่สุด
Nope.
ไปเดี๋ยวไปดูกันว่ารถพี่กับรถพี่นัทเนี่ยใครที่มันจะถึงฝั่งฝันก่อนกัน
ใครที่มันจะถึงฝั่งฝันก่อนกัน
เอาเลย โอ้ โอ้โห โอ้โห
ไปไม่ถึงฝัน แต่ฉันจะไม่โทษใคร
โอ้โหติดแล้วติดแล้ว เอาไงอะ เอาไงดี
บอกแล้วใช่ไหม
อะไร
ว่าให้ขุดเตี้ย
เดี๋ยวตัวเองอะเป็นคนว่าเอาอีกเอาอีก
เอาไงเนี่ย
พี่ส่งไม่สุดอ่ะ
สุดแล้ว
ขับรถอ่อนมากเลย
เฮ้ยดึงถอยหลังได้ไหมเดี๋ยวส่งใหม่
ได้ได้ได้
เดี๋ยวนะไม่เหมือนตอนที่สั่งเขาขุดเลยนะตัวเอง
โอ้ยครับขับรถอ่อน ขับรถอ่อนมาก
โอ้
โห
เห็นแล้ว
อาจารย์บอกขับตั้งแต่ซาเล้งอะซาเล้งก็ติด
ซาเล้งก็ติด
ใจมันชักดิ้นชักงอทำหน้าตาแต่ใจก็ชักดิ้นชักงอ
กูผิดอะไรเนี่ย
แขวนอกไปแล้วบ่อแรกเฮ้ยมันก็เกือบขึ้นได้แล้วนะมันแขวนก่อน
สนุกไหม
พี่ชาติไปยงไง
เออสนุกแต่ยังไม่สุด
ถ้าคาริเบียนมาขึ้นได้ไหม
โอ้โหทางนี้เหรอคาริเบียน
ไอ้เหี้ย คุยผายเลย
เห็นแววแล้วจะขับซาเล้ง
โทรหาพี่เจี๊ยบโทรหาพี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบอยู่ไหนอะ พี่ชาติเอาอีกแล้ว มาดูดิขับรถลงบ่อไปแล้ว จมดิ มาดูดิมาดูเนี่ยจะเอาแมคโครลากเลยเร็วข้ามสะพานมาต้องมาอวยหน่อยอวยผัวหน่อยเร็ว
โทรหาน้ำเมียอะไรโทรหาน้ำเมียอะไร
ความเจ็บเข้ามาเหยียบซ้ำให้ช้ำใจทนไม่ไหว
ครอบครัวกูเสียเละเทะหมดแล้ว
โอ้ยพี่เจี๊ยบมาแล้วพี่เจี๊ยบมาแล้ว
Run.
ความหน้าไอ้ขึ้นได้ ขึ้นได้มันก็เท่อะดูดิขึ้นไม่ได้อะ
อย่า
เดี๋ยวทับแข่ง
อย่า
เดี๋ยวไปเอาแมคโครเหวี่ยงลงน้ำเลยพี่เจี๊ยบยังนะนี่ไม่จบ ยังไม่จบ เจี๊ยบดูดิอ่ะ
เกือบขึ้นได้แล้ว
ทำไงดีอะทำไงกับหัว
โอ้ยใช้คำว่าเกือบขึ้นได้
นี่ติดตั้งแต่ตรงนี้
ถ้าหากว่าข้าไม่ฆ่าเจ้า เจ้าก็จะฆ่าข้า เพราะฉะนั้นแล้วข้ามาเจอเจ้าข้าจะฆ่าเจ้า เดี๋ยวเจ้าจะฆ่าข้า
อยากใส่ข้าวไว้แล้วเขาไปเตะหน้ามึงทีบสองตีแล้วหัวเก๊กตา
นี่ติดตั้งแต่ตรงนี้ ขับรถกระโหลกมากเลยอะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูอีกทีขึ้นได้แน่นอนรถติดลม
เดี๋ยวอย่าใช้คำว่าติดลมไม่มีลมให้ติด
จมแล้วนะดูดินะ
โห ตอนนี้นะคะแมคโครดึงพี่ชาติลงไปแล้วว้าว
ตรงตรงยาวๆถอยดิ่งขึ้นไปก่อนเลย ส่งขึ้นไปดิส่งขึ้นไปส่งขึ้นไปเออพอ เอา เกียร์สองเลย ห้าได้ไหมโธ่คุยกัน ขับรถกระโหลกมากเลย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูอีกทีขึ้นได้แน่นอนรถติดลม
โอ้โห มาแล้วมาแล้ว
ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่าง
อย่านิ่งนานสิเว้ย ใจคอข้าไม่ค่อยดี
เออดงอ้อยดงอ้อยดงอ้อย ห้ามออกดงอ้อย
ห้าร้อยต้นห้าร้อย
ติดอีกแล้ว ติดอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห
ความอ่อนแอที่มีวันนี้มันทำให้ฉันกลัว
เดี๋ยวพี่ เลี้ยวไม่พอ
เลี้ยวลงไม่ได้
เลี้ยวไม่พ้น
เลี้ยวมันต้องคาริเบียน
วงเลี้ยวไม่ได้
โอ้โหโอ้โห
อ้าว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 ควันออกแล้ว เอาแล้วนะคะ พี่ชาติขึ้นมาได้แล้วนะคะทุกคนพี่ชาติจะขึ้นเนินนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพี่ชาติจะต่อบ่อที่สองได้หรือเปล่านะคะมาแล้วนะคะตอนนี้ เดินรถมาแล้วค่ะ อ่า สไลด์ซ้ายขวานะคะโอ้โหเป็นยังไงคะ เป็นยังไงเป็นยังไง
บิดครับบิดบิดบิด
โอ้โหบิดโอ้โหล้อบิดล้อบิด
นี่คือล่องบิด
อ๋อนี่คือคือคือล่องบิดใช่ไหม
นี่นี่คือจุดประสงค์ที่เราทำไว้
อ๋อบิดซ้ายบิดขวา
นี่มาดูล้อฝั่งนี้ เนี่ยแทบหลุด
โอ้ย
แทบหลุด
ไปไม่ได้เหรอ
ไปไม่ได้มันบิดมันมันแขวนก่อนเดี๋ยวเดินหน้าได้ไหม
เดี๋ยวเดินหน้าเลย
เดี๋ยวพี่จะพี่จะวินทุกบ่อไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้บ่อนู้นลงไม่ได้แล้วด้วย
เฮ้ยลงลง
โอ้ย
ลงลงลง
ลงดิทำเองอะไม่เห็นเหมือนตอนขุดเลยเราอะ
แม่งลึกจัดอะ
แม้ตอน
ลงลง ง่าย
ๆเป็นไงยิ้มลูกนั้นหินลูกนั้นหินลูกนั้นแบบนี้เลยหินลูกนั้นอ่ะขึ้นขึ้นเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูเดี๋ยวจะโชว์ผลสุดท้ายไม่เอาอย่างนี้เลย
สุดท้ายฉันก็พ่ายแพ้
ความจริงก็คือความจริง
อ่ะ
เอา
เนินถัดไปนะคะทุกคน
ถูกแบงนู้นแล้วหน้าเลี้ยวส่งลงเลยง่ายกว่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็บิด
เนินถัดไปนี่คือเนินเขาเรียกว่าไฮไลท์
ผีจงกอย
กองกอยเนินกองกอย มาจ้าเนินกองกอยนะคะเฮ้ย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 
นี่
คือเนิน
ไม่ดีแล้ว ปวดหัว
เจ็บใจ ก็ร้องไห้ออกมา
โอ้โอ้
ลงเลยลงเลย
เอาเว้ย ว้าว หมดแล้ว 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 รถไถ รถไถ เฮ้ยเฮ้ยพี่ชาติขึ้นได้ไงอะ สุดยอดอะ
ขึ้นข้างขึ้นข้างเอาข้างขึ้น
เฮ้ย
ตอนนี้รถลอยหมดแล้วสี่ล้อ
ลอยลอยอันนี้ลอย
อ๋อรถลอยอ๋อล้อลอยหมดแล้ว
ลอยหมดแล้วสี่ล้อ
อ่ะเดี๋ยวมาดูคู่ต่อสู้ของพี่กันครับ ว่าพี่นัทเนี่ยจะขับลงหลุมเนี่ยติดตรงไหนดีวะ
ถอดใจขอแค่สองหลุมใช่ไหมหลุมนี้กับหลุมนู้น
ใช่ใช่ใช่
ฝั่งนี้ไม่ลง
อ่าเราให้ให้เพราะว่าเรื่องหนึ่งคือเรื่องยางสมรรถนะยางคนละเบอร์กัน
เอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอ โอ๊ย
โอ้โห
ไปไงไปไงไปไง
ดูจ้า
โอ้เป็นไงพี่ชาตินี่ขี่ครั้งแรกนี่
ฮะ
ขี่ครั้งแรกเลย
เหรอ
ยังคงทรมานและยังไม่ได้ดีขึ้นเลย
ไม่ได้ลงบ่อมาเหรอ
เอ้ยไม่ใช่
มา
เป็นไงต้องอย่างนี้
ตูดตูดตูดไม่ลอยอย่างนี้แหละลงมา
พอพอเดี๋ยวพังเดี๋ยวไม่คุ้ม
เดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง
ตบมือ
อะตบมือโอเคเดี๋ยวอยากจะเล่นอะไรกันอีกก็เดี๋ยวไปเล่นกันให้หนำใจไปเลย
นี่ครับ ตบมือให้คนบ้าอย่างพี่นัทด้วย
อ่า
มันขับได้ไงวะ
ตีน ขับได้ใจมากอ่ะ
พี่พี่นัทแมคโครอินดี้สไตล์นะ
โอ้
เออ
คะเข้าไปกดติดตามกันได้
ขับรถโหด
ตบมือให้ด้วย
โอเค
กดไลค์ให้พี่นัทด้วยครับ
อ่า
ว่าเก่งกว่าพี่ชาติ
เก่งกว่าพี่ชาติค่ะ
เฮ้ยกูกูไม่มีรถขับกลับกรุงเทพโอ้ไม่งั้นนะ
ยอดสุดยอด
ขึ้นแล้วขึ้นทุกหลุมแหละ
ไม่งั้นนะ นี่
เกรงใจเอ้ยทุกคน
ขับกระยงกระยงอยู่ได้
นี่เป็น X แล้วดูบ่อดูบ่ออ่ะดูบ่อย่อม
อ่าพาไปดูบ่อหน่อย
ตอนนี้บ่อกลายเป็นบ่อ X แล้วสมใจอยากแล้ว
เฮ้ยอย่างนี้สวยแล้วพี่นะ
ได้แล้วอย่างนี้ได้เลย
แจ๋วเลย
อันนี้ยกนิ้วเลยครับ
พอขึ้นมาได้ปุ๊บจะบิด X ทันทีเลย
นี่ อันนี้ถือว่าโอเคสนามเราทดสอบแล้วผ่านบ่อนู้นน่ะถ้าจะเอามันก็เทคแบบพี่นัทเลยมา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 ลง
อ่า
แต่ถ้ามีน้ำนะมือเงยจริง
ไปเลย สนุกอ่า
เละ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณ
หอมปากหอมคอหอมปากหอมคอ
ขอบคุณพี่นัทครับ
ขอบคุณพี่นัทขอบคุณอาจารย์
ที่ร่วมแข่งด้วยกันแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ด้วยครับ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้ถ้าไม่ได้อาจารย์พี่นัทนี่ไม่มีสนามเกิดขึ้นนะฝากไว้เลยแล้วก็ฝากด้วยครับเพจบ้านไร่เขาปลาแปบ
เออ
อาณาจักรออส
อาณาจักรออสครับไป search ดูได้เลยใครอยากจะมาเจอเราอยากจะมาจัดกิจกรรมอยากจะมากางเต็นท์เอา
ตามไว้ได้
offroad มาเล่นแบบเราทักมาเดี๋ยวพี่โบเป็นคนตอบโอ้ย
ใครมีขับสี่อยากจะลองอยากจะอะไรก็
นี่ก็ขับสองก็ได้นะครับน้องๆ
เอ
ก็จะเป็นสภาพแบบนี้
อ แต่ไม่มีแมคโครแล้วนะแมคโครจะกลับแล้วนะ
ไม่มีแมคโครแล้ว
เฮ้ยถ้าขับสองมาต้องมีเพื่อนมาช่วยวินถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมแล้วเดี๋ยวไปดูว่า อี พี หน้าเราจะไปทำอะไรสนุกสนุกกันอีกไปครับเจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากเพจอาจารย์ด้วย
เพจอาจารย์หน่อยด้วยครับเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ให้